ที่มีการจัดพิธีเผา คือต้องตั้งเป็นกองฟอนขึ้นมาคุณผู้ชมครับหกศพของหมอธรรมที่จะไปขึ้นศาลพระภูมิให้แล้วไปเจอกระบะของทหารชน
อืม ค่ะ
ฝั่งหมอธรรมเป็นญาติกันตายหมดเลยนะครับ เมื่อวานมีพิธีเผาท่ามกลางความสงสัยของญาติ ตั้งแต่วันตายจนถึงวันเผา ยังไม่เคยเห็นหน้าทหารคู่กรณีเลยสักวันคุณผู้ชม
อืม
นี่คือบรรยากาศที่วัดในตำบลเจริญสุขนะครับที่บุรีรัมย์เนี่ยชาวบ้านญาติๆก็ช่วยกันจัดพิธีเผาแบบนี้ <coughs> ทีนี้หนึ่งในลูกชายของผู้เสียชีวิต ชื่อว่าคุณอภิวัตร บอกว่าเอาจริงนะ
เพราะว่าอยากได้
เสียใจก็เสียใจอะแต่ว่าเสียความรู้สึกกับ
ที่เป็นหลักฐานที่ชัดเจนนะครับตรงนี้
ทหารคู่กรณีด้วย
เราก็ขอวิงวอนนะครับในส่วน
ไม่เห็นมาไม่มาขอโทษ ไม่มาแสดงความรับผิดชอบไม่มาเสียใจใดๆทั้งสิ้น
ผู้ที่ขับรถที่อยู่ในใน ในช่วงที่เกิดอุบัติเหตุช่วงนั้นนะครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมตอนนี้
ให้ ขอความอนุเคราะห์แล้วกัน
สิ่งที่เป็นปัญหาคืออะไรรู้ไหม
อยากได้ในส่วนของอ่า
ตำรวจเองยังฟันไม่ได้นะครับ ใครผิดใครถูกเพราะอะไรตรงนั้นไม่มีกล้อง
จะไม่ว่าจะเป็นพยานก็ดีหรือว่าจะเป็นกล้องหน้ารถก็ดีนะครับ
อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยขอได้ไหมคะ
ตรงนี้ก็
กล้องวงจรปิดจากกล้องหน้ารถเผื่อใครผ่านไปในเหตุการณ์วันนั้นนะคะ
ก็อยากได้ในส่วนตรงนี้ด้วยนะครับ
สิบ เมษายนที่นางรองนะ ช่วยส่งมอบเป็นหลักฐานให้กับตำรวจด้วยค่ะ
เพราะว่าอยากได้ ที่เป็นหลักฐานที่ชัดเจนนะครับ ตรงนี้ เราก็ขอวิงวอนนะครับในส่วนผู้ที่ขับรถที่อยู่ในในในช่วงที่เกิดอุบัติเหตุช่วงนั้นนะครับ ให้ ขอความอนุเคราะห์แล้วกันนะครับเนาะ อยากได้ในส่วนของอ่า จะไม่ว่าจะเป็นพยานก็ดี หรือว่าจะเป็นกล้องหน้ารถก็ดีนะครับ ตรงนี้ก็ก็ก็อยากได้ในส่วนตรงนี้ด้วย
อืมแต่ทีนี้คุณผู้ชมครับก็เข้าใจในฝั่งของผู้ของญาติผู้เสียชีวิตนะ แต่บางทีก็ก็แอบเข้าใจในฝั่งของคู่กรณีเหมือนกัน
อืม
เขาอาจจะกลัวว่าถ้าผมมาขอโทษ ผมจะกลายเป็นฝ่ายผิดไปเลยหรือเปล่า
อ๋อแบบนั้นใช่ไหมคะก็เลย
ถูกไหม เขาแสดงว่าเขาเขาก็เขาก็อาจจะมั่นใจว่าตัวเขาไม่ผิด
อ
ก็เลยืไม่มาเลยอะไรอย่างเงี้ย
ม อืม ๆ แต่แหมนะ ก็มาเสียหน่อย แต่ว่ามีการส่งตัวแทนมานะคะ
อืม
จะมีมณฑลทหารบกที่ สองหก ผู้บังคับบัญชา สิบเอกคนดังกล่าว มาร่วมงานศพแทนค่ะ
ครับ